ก็รู้ว่า เออเขาเขาจริงใจเขาดูจริงใจแล้วก็ดูเป็นคนแบบ ดูเป็นคนใจดีอะไรเงี้ยรักสัตว์รักรัก
รักสัตว์
รักสัตว์รักธรรมชาติ
รักสัตว์นี่โปรดสัตว์ด้วยไหมครับอ๋อไม่ไม่เกี่ยว
ค่ะ
สัตว์นี่คือแบบสุนัขแมว
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่อีกัวน่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่เกี่ยวอ่าส่วนฝ่าย
อ่าฝ่ายชายล่ะคะประทับใจอะไรฝ่ายหญิงคะ
ก็ใหม่ก็เป็นคนดีครับ ก็
ค่ะ
ดูแลเอาใจใส่เราดี
อื
หลายเรื่องก็
ม
ก็ประทับใจครับผม
อืมพูดน้อยไม่ใช่อะไรจริงๆมันมีเยอะแต่เขาเขินไงไม่มันเป็นเรื่องของเขาสองคนปะ <laughs> อันนี้ก็แชร์เยอะแล้วนะคะคุณเจ
ก็อยากรู้บ้าง
เดี๋ยวไว้หลังไมค์เนาะ <laughs> เรียกได้ว่าที่มาที่ไปของเพื่อนทั้งสองนะคะก็เรียกว่าน่าอิจฉามากเลยทีเดียวนะคะ
ขอประโยคเด็ดได้ไหมครับ
ค่ะ
ขอประโยคสักประโยคหนึ่งรู้สึกว่าอยากอยู่กับ อยากอยู่กับผู้ชายคนขอสักประโยคหนึ่ง
อ่า
ทำไมถึง
ค่ะ
ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน
เริ่มที่ฝ่ายฝ่ายฝ่ายหญิงก่อนดีกว่าค่ะ
ก็ก็เขาก็เป็นคนดีอะค่ะแล้วก็ดูเป็นคนจริงใจดูแลดีอะไรเงี้ยก็คิดว่าถ้าแบบใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นแบบนี้ตลอด
ขอทางฝ่ายชายบ้างดีกว่าค่ะ
ครับ
ก็ใหม่เขาก็ดีครับ พอได้เริ่มคบกันไปก็ดูแลเอาใจใส่กันดี นิดนิดหน่อยหน่อยก็มีทะเลาะกันบ้าง แต่ก็ผ่านกันไปได้แล้ว ก็เขางอนเราก็ง้อ พอเรางอนเขาง้อมันก็เป็นก็ดี แต่พอพักหลังๆก็ไม่ค่อยจะง้อเราเท่าไหร่
มาถึงคำ
ค่ะ
อ่า อีกคำถามหนึ่งคือ ก่อนใส่ชุดมีพิธีการอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต้องมี ต้องมีพิธีการอันหนึ่งที่สองคนรู้
อะไรเอ่ย
เจ้าบ่าวขอแต่งงานที่ไหน
อ๋อ
อ่า ขอแต่งงานที่ไหน เออ
คำถามเด็ดดวง
แล้วเจ้าสาวตอบว่าอะไร
อื
เออ
ม
ที่แบบ
จำได้ไหมจำได้ไหม
คุกเข่าไหมคุกเข่าขอแต่งงานกับผมนะครับ
เออ
อะไรเงี้ย
อะไรอย่างนี้มีมีไหมเอ่ย moment นั้น
มีไหมเอ่ย moment นั้น
จะ list มาทำไม
โมเมนต์นั้นมัน
list เอาคำถามจากใน
ไม่มีอะค่ะพอดี ถ้าเกิดเป็นแบบเออ
อินเทอร์เน็ตมาถามมันไม่ใช่
มันมีแบบการเขาเรียกว่าอะไรมีการผิดพลาดนิดหน่อย
อ๋อผิดพลาดนิดหน่อย เอ๊ยยังไง ผิดพลาดผิดพลาดปุ๊บจะ
พลาดผิดพลาดมีเจ้าสาวเพิ่มมาคนหนึ่ง
อ๋อ เจ้าสาวเพิ่มมาคนนึง เจ้าบ่าวเลยต้องเลือกคนนึงเหรอครับ
ไม่ทั้งสองคน
เออ ครับผม อ่า ทีนี้พอหลังจากพิธีนี้เสร็จ ก็จะไปฮันนีมูนที่ไหนเอ่ย มีมีไปเที่ยวที่ไหนไหมพาครอบครัวไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย มีไหมเอ่ย ยังไม่ได้วางแผนนะ ครับผม
เอาละค่ะ อันนี้ก็เรียกได้ว่า เป็นคำถาม
ครับ
ที่ค่อนข้างจะ Exclusive นะคะ แล้วก็
แบบรู้สึกรู้สึกมาก
รู้สึกมากคือ รู้สึกอินเหรอคะ
อินมาก
อยากมี moment นั้นใช่ไหม
ครับผมอ่า
นะคะ
ลำดับต่อไป
ค่ะ
ขอเรียนเชิญ
ค่ะ
เอ่อพ่อกับแม่ของทั้ง.